สั่งข้าวหมูแดงมาแต่ดันได้หมูกรอบติดมาด้วยแบบเนี้ยนะครับใครผิดใครถูกเป็นปัญหาซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นมาเป็นประเด็นของสังคมได้เลยนะครับเพราะว่าเรื่องมันแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ เป็นประเด็นขึ้นมาครับโอ้ยหัวจะปวดแล้วแบบเนี้ยถามว่าใครผิดใครถูกกันแน่นะครับคือต้องบอกเลยว่าตามกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยทางร้านเนี่ยนะครับสามารถที่จะกำหนดเมนูออกมานะครับแล้วก็จะปรุงแต่งยังไงในเมนูก็ได้คือประมาณว่าสั่งข้าวหมูแดงมาเนี่ยแต่ฉันจะใส่หมูกรอบให้แกไปกินด้วยเนี่ยอันนี้มันคือสูตรของฉันนะครับทางร้านเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้นะครับแต่ก็ควรที่จะบอกลูกค้าให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าสั่งข้าวหมูแดงมาเนี่ยนะครับจะติดหมูกรอบไปให้กินด้วยนะมันเป็นสูตรของฉันนะครับมันก็ควรที่จะมีความชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่า เขาสั่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วมีหมูกรอบติดไปนะครับแล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะฉันสั่งหมูแดงอย่างเดียวทำไมใส่หมูกรอบมาให้ด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ คือเดี๋ยวมันก็ต้องมีการทะเลาะอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าร้านนะครับจะให้ดีเนี่ยก็ควรเขียนระบุไปนะครับว่าถ้าสั่งข้าวหมูแดงเนี่ยจะต้องบอกด้วยนะครับว่าแดงล้วนนะครับไม่งั้นเนี่ยจะใส่หมูกรอบมาให้นะครับก็ทางร้านน่าจะระบุให้ชัดเจนนะครับหรือไม่ก็ทางลูกค้าเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้อยู่แล้วแหละนะฮะว่าร้านนี้เปิดมานมนานแล้วก็ถ้าสั่งข้าวหมูแดงมาเนี่ยจะใส่หมูกรอบมาให้บางคนเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับเขาก็เพิ่งมาอยากมาลองเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นนะครับคือถ้าจะให้ดีเนี่ยผมว่าทางร้านเนี่ยนะครับควรจะระบุให้ชัดเจนนะครับว่าเมนูเนี่ยมันใส่อะไรบ้างนะครับมีสูตรส่วนผสมอะไรยังไงบ้างนะครับมันก็จะชัดเจนกว่าทำให้เวลาลูกค้าเข้ามากินเนี่ยมันก็จะไม่สร้างความสับสนแล้วเขาก็จะได้อาหารตามที่เขาต้องการซึ่งผมว่านะมันเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วถามว่าอย่างเงี้ยใครผิดนะครับมันก็ผมมองนะถ้าเอาผมมองนะผมมองว่าทางร้านเนี่ยน่าจะมี เขาเรียกอะไรก็อย่างที่บอกอะน่าจะระบุให้ชัดเจนมากกว่านะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับส่วนถ้าทางร้านเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีสูตรอยู่ว่าถ้าสั่งข้าวหมูแดงมาแล้วจะใส่หมูกรอบมาให้เนี่ยผมมองว่ามันก็ยังไม่ผิดหรอกนะครับแต่ว่า มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาเป็นประเด็นของสังคมให้เราปวดหัวอย่างนี้แหละนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ ผมก็ฝากถึงทางร้านแล้วกันนะฮะถ้าจะทำเมนูอะไรก็บอกนะครับหรือว่าชี้แจงให้ลูกค้าเขาได้เข้าใจนะครับแล้วก็สร้างความชัดเจนให้กับลูกค้านะครับเวลาที่เอาข้าวไปเสิร์ฟนะครับสั่งข้าวหมูแดงมาดันมีหมูกรอบไปด้วยเนี่ยนะครับลูกค้าเขาจะได้ไม่ มีปัญหานะครับแล้วเขาก็จะได้กินอย่างมีความสุขนะครับผมก็แนะนำทางร้านอย่างนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าครับ